ไอจีแตก สงกรานต์โผล่ร่วมเฟรมแอฟครั้งแรก นับตั้งแต่แยกทางกัน ถือเป็นโมเมนต์ที่เซอร์ไพรส์แฟนๆ ไม่น้อยเลยล่ะค่ะ เมื่อสาวแอฟทักษอรลงภาพพาน้องปีใหม่ ลูกสาวไปเยี่ยมคุณปู่คุณย่า และมีโมเมนต์ครอบครัวอบอุ่น ถ่ายภาพร่วมกัน แต่งานนี้เป็นประเด็นก็เพราะมีคุณพ่อของลูกอย่างหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์โผล่มาร่วมเฟรมด้วยเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่หย่าร้างแยกทางกัน ซึ่งแน่นอนงานนี้มีคอมเมนต์เพียบตัวอย่างเช่น เวลาจะทำให้คนเกลียดกัน แล้วเวลาก็จะทำให้คนคิดถึงกัน ดีใจค่ะ ที่เห็นน้องปีใหม่ถ่ายรูปที่มีทั้งพ่อและแม่พร้อมกัน เหมือนได้ปลดล็อกค่ะ ต่างคนต่างให้เกียรติกันและกัน น้ำตาไหลดีใจกับน้องปีใหม่และครอบครัวด้วยค่ะ ดีใจมากที่ได้เห็นคุณแอฟกับคุณสงกรานต์กลับมาร่วมเฟรมกันอีกครั้งในฐานะพ่อและแม่ของลูก